นายธนิต วิทยเมธ ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทเพชรบูรณ์ ประกาศเชิญชาวจังหวัดเพชรบูรณ์และผู้ที่สนใจเข้าร่วมประชุม แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อโครงการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมถนนสาย พช. 2015 แยก ทางหลวงหมายเลข 21 ถึงเขตเทศบาลเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ณ จุดสิ้นสุด รวมระยะทาง ประมาณ 5 กิโลเมตร ทั้งนี้ กรมทางหลวงชนบท โดยสำนักสำรวจและออกแบบ มีความประสงค์จะดำเนินการ โครงการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมถนนสาย พช. 2015 แยก ทางหลวงหมายเลข 21 เพื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงข้อมูลการดำเนินโครงการ และเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในการดำเนินงาน เพื่อให้การพัฒนาโครงการนี้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป สำหรับการประชุมในครั้งนี้ มีกำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ สถานที่จัดงานเลี้ยงแกรนด์มิลเลอร์ หมู่ที่ 7 ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ อย่าลืมไปร่วมประชุม ไปร่วมแสดงความคิดเห็น และร่วมให้ข้อเสนอแนะ ตามกำหนดต่อไป